พระเอกช่องสามโพสต์ถ้าที่ผ่านมาทำเพื่อประชาชน ด้วยใจสถานการณ์คงดีกว่านี้ ที่ผ่านมาไม่ค่อยจะแสดงความคิดเห็นเรื่องการบ้านการเมืองสักเท่าไหร่ แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดรอบล่าสุดที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นทุกวัน ทำให้พระเอกหนุ่มจากช่องสามอเล็ก ธีรเดชขอทวิตข้อความสิ่งที่อยากพูดสักทีว่า เห็นสิ่งที่บุคลากรการแพทย์ด่านหน้าออกมาระบาย เห็นยอดผู้ติดเชื้อรอเตียงอาการหนักเสียชีวิต มันหดหู่อะ ถ้าก่อนหน้านี้พวกคุณบริหารอย่างคิดถึงปัจชะจริงๆ ทำเพื่อปัจชะจริงๆ ไม่ต้องนับความรู้เรื่องบริหารนะ แค่ใจทำเพื่อปัจเชสถานการณ์มันคงดีกว่านี้ แล้วปัจชะคงไม่ด่าคุณหนักเท่าทุกวันนี้ ทวิตดังกล่าวของอเล็กมีผู้รีทวิตและถูกใจเป็นจำนวนมาก